ประกาศพระบรมราชโองการ เฉลิมพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระอนุสรณ์คำนึงถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระบรมเชษฐาธิราช ซึ่งได้ทรงรับพระราชภาระสืบราชสันตติวงศ์ ดำรงพระองค์เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่อาณาประชาราษฎร แต่ได้ด่วนเสด็จสวรรคตก่อนได้รับบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี อันเป็นเหตุยังความเศร้าสลดแก่ประสบกนิกรทั่วไป คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ตระหนักถึงความจงรักภักดีอันมั่นคงของปวงชนชาวไทยหรือชาวต่างประเทศที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ที่มีต่อสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ผู้ทรงเป็นธรรมิกมหาราชา จึงได้ดำเนินการสนองพระราชปรารภแห่งพระมหากษัตริย์ซึ่งสืบราชสันตติวงศ์ ประกาศเฉลิมพระปรมาภิไธยสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช และถวายนพปฎลเศวตฉัตร ดังความปรากฏตามประกาศเฉลิมพระปรมาภิไธยแล้วนั้น บัดนี้ รัฐบาลตลอดทั้งประสบกนิกร ยังคงคำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเคารพของอเนกนิกรชนเสมอมาไม่เสื่อมคลาย กอบกับในสุภสมัยอันเป็นมหามงคลพระราชพิธีฉลองทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี สมควรจะได้สนองพระเดชพระคุณ ถวายพระเกียรติยศให้ปรากฏแผ่ไพศาลยิ่งขึ้น คณะรัฐมนตรีได้มีฉันทานุมัติให้นายกรัฐมนตรี นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งทรงปีติโสมนัส ด้วยมีพระราชหฤทัยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ถวายเพิ่มพระนามพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เป็นพระปรมาภิไธยอันวิเศษตามแบบแผนโบราณราชประเพณีว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล อดุลยเดชวิมลรามาธิบดี จุฬาลงกรณราชปรียวรนัดดา มหิตลานเรศวรางกูล ไอศูนย์สันตติวงศวิสุทธิ์ วรุตตมะขติยศักดิ์อัคอุดม จักรีบรมราชวงศ์สนิวิท ทศพิธราชธรรมมอุกฤษนิบุญ อดุลยกฤษดาพินิหารรังสฤษดิ์ สุสาธิตบุรพาธิการ ไพศาลเกียรติคุณอดุลยพิเศษ สัพพเทเวศรานุรักษ์ ธัญอัครลักษณวิจิตรโสภาคสรรพาง มหาชโนตมางคประนตบาทบงกฎยุคน อเนกนิกรชนสโมสรสมมติ ประสิทธิวรยศมโหดมบรมราชสมบัติ นพปฎลเสวตฉัตรตราดิฉัตร สัพพรัฐทศทิศวิชิตชัย สกลมไหสวิริยะมหาสวามิน มเหตุสวรมหินมหารามาธิราชวโรดม บรมมนาถชาติอาชาวสัย พุทธาธิไตรรัตน์สรนารักษ์ วิสิตศักดิ์อัครนเรศสราธิบดี เมตตากรุณาศรีตละหฤทัย อโนปมัยบุญญาการ สกลไพศาลมหารัศดาธิบดี พระอัฐมรามาธิบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ขอให้ทรงพระเกียรติคุณ วิบุลยศ ปรากฏแผ่ไพศาลในสากลจักรวาล จิรัฐิติการ ตลอดนิจนิรันดร์เทิน ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรี